We are meant to be. It's terrifying, it's terrifying. That we're meant.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับเฮียเวอร์อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่ค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะฮะโรม่านั่นเองนะฮะ มาวันนี้เฮียพกทุนมาที่200 บาทนะครับว่าวันนี้จะเกลือหรือเปล่านะครับมาดูกันนะฮะ วันนี้มีทีเด็ดบอลนะฮะใครสนใจนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับ นะ สล็อตก็มีเด้อมา เอาหน่อยเฮ้ย มาดิ พกทุนมาที่200ครับมาดูกันฮะว่าจะได้หรือเปล่านะครับอางุ่นไหลต่อแน่นอนครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหลว่ะแม่ย้อยเอ้ยมาดิโอ้ยมาดิอางุ่นมาว่ะแบบนี้จะไหลต่อหรือเปล่าจะไหลต่อหรือเปล่าโอ้โห มาดิมาดิคอมโบที่2มาแล้วครับมาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหโล่ไม่มาว่ะโล่ไม่มาว่ะเซ็งจัดโล่ไม่มาว่ะเซ็งจัดครับโอ้โหยังไงฮะวายมาว่ะจ่ายต่อแน่นอนครับแบบนี้ฮะคอมโบที่1นะฮะมาดิโอ้โห ไม่จ่ายไม่เป็นไรครับมา เอาหน่อยเฮ้ยพี่ จ่ายเยอะๆหน่อยครับจ่ายเยอะๆหน่อยครับโอ้โห มาแบบนี้ก็แย่ดิครับโอ้โห เอาดิมาดิคอมโบที่1ครับเต็มหน้ากระดานไปดิครับ เนาะ มา เจกันมาว่ะอางุ่นช่อง3โอ้โหเห็นโลมาว่ะเอาหน่อยเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห มาดิ มาดิโอ้โห เซ็งว่ะเจอแบบนี้เซ็งอีกแล้วนะครับ มาต่อครับโอ้โห วายมาแบบนี้ก็สวยงามดีครับมาดิ มาดิ ยังไงโอ้โหไม่ไหลต่อว่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับโอ้โหโลมาว่ะมาดิขวานโอ้โห เอาเด้มาดิขวานมาว่ะขวานมาว่ะยังไงโลมาโอ้โหสวยงามฮะสวยงามครับไหลต่อหรือเปล่าไหลต่อหรือเปล่าไหลแน่นอนครับโอ้โหคูณ4ไปดิคอมโบครับโอ้โห ได้แน่นอนครับจังหวะนี้ได้แน่นอนครับ ได้ free spin นะฮะหมุน4รอบนะฮะ มาดูกันครับ โอ้โหไหลว่ะไหลว่ะยังไง ยังไงไหลต่อหรือเปล่าอุ้ยไม่เป็นไรครับ มาวายมาช่วยแล้วอุ้ยไม่มาช่วยเลยครับมาดิมงกุฎมา1ฮะยังไงไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลวะ โอ้โหเหลืออีก1รอบเลยครับมาดิโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ครับเจอแบบนี้นะฮะได้28 บาทเองฮะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอาหน่อยครับหืย ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ มาเด้ ปรับ bet ไปดิครับ โอ้โหโบนัสจะเข้าก็ไม่เข้านะครับ มาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยมาดิเพิ่ม bet ไปดิครับโอ้โหองุ่นเต็มแบบนี้21 บาท แจกกันต่อหรือเปล่าแจกกันต่อโอ้โหสวยงามครับมาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าโอ้โห ไม่ไหลว่ะ ไม่ไหลว่ะไม่เป็นไรครับ เนาะ มา ปรับ bet ไปที่12 บาทเลยแล้วกันฮะ เทคนิคการเล่นนะครับปรับ bet นะฮะ โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องครับโอ้โหได้เท่าไหร่ครับ12 บาทเลยนะฮะจะไหลต่อหรือเปล่าโอ้โห มาเด้ไหลต่อว่ะไหลต่อหรือเปล่ามาเด้โอ้โห องุ่นมานี่คือจบเลยนะฮะ เนาะ มาเด้ ว่าจะเป็นยังไงครับ เอาหน่อยเฮ้ยถ้าองุ่นมานี่คือจบเลยนะครับปรับไปที่13 บาทเลยแล้วกันฮะมาเด้ โอ้โห ยังไงได้แน่นอนครับจังหวะนี้นะฮะวิธีการไล่เบ็ดนะฮะ เอาหน่อยเฮ้ยมาดิมาดิยังไงอะ โอ้โหวายมาแบบนี้ก็สวยงามดีครับ มาดิมาดิโลต้องมาแล้วโอ้โหไอ้นักรบมาทำไมอะฮะ มาขวางการจ่ายเฉยฮะ มาตัวเดียวไม่ว่ามา2 ตัวนะฮะ เนาะ มาดิโลจ่ายต่อหรือเปล่าโลจ่ายต่อหรือเปล่ามาเด้ก็จ่ายต่อดิครับคอมโบที่2นะครับแจกกันยังไงโอ้โห ไม่มาว่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ โอ้โหมาเด้โลมาว่ะโลมาแบบนี้ก็ดีดิครับ มาเด้มาเด้ ยังไงอ่ะมีดียังไงกันออกมาโอ้โห คอมโบที่1ต้องมาแล้วคอมโบที่2ก็ต้องมาเลยครับ มาดิโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับโอ้โห มาดิมาดิโอ้โหได้เท่าไหร่ครับ240 บาทครับคอมโบที่3โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยน่าจะมาดีนะ ถ้ามานี่แจ่มแมวไปเลยครับโอ้โห ก็ถือว่าบวกอยู่นะถ้าใครชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพิ่มกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ วันนี้เฮียก็บวกมาเยอะแล้วนะครับกำไรเละๆเหมือนกันนะฮะ มาดิปรับ bet ไปที่45 บาทเลยแล้วกันโอ้โหโลต้องมาแล้วโอ้โห ยังไงยังไงโอ้โห ไม่ไหลต่อว่าเซ็งจัดเซ็งจัดโอ้โหแม่ย้อยเอ๋ย มาดิ มาดิ มาดิแจกกันยังไงยังไงโอ้โหไม่จ่ายสักครั้งนะฮะ โอ้โคตรจ่ายเฮียเลยครับ นะ มาดิคอมโบที่1มาแล้วเว้ยเอาเลยโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องครับได้เท่าไหร่ครับ400 บาทโอ้โหสวยงามจริงๆโอ้โห วันนี้ก็ได้เลิกจริงๆครับวันนี้ได้เลิกแน่นอนครับวันนี้ได้เลิกแน่นอนครับ ถ้าใครชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพิ่มกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ วันนี้เฮียต้องขอตัวลาก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ก็บวกเละแล้วนะ บ๊ายบาย